โอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะเปิดเลยครับเปิดนี้ให้เร็วเลยครับ
อุ้ยหมดแรง
โอ้นี่แต่งตัวเข้ากับชุดดีเนาะ
วันนี้มาพร้อมคอนเซปต์
มา
นี่
เป็นยังไงครับป้ายนี้คือไงฮะเปิดแล้วนะ
เปิด หูยสวย
เออเป็นยีนผู้หญิงเนาะ
โชว์ป้าย
Lady Denim นะฮะป้ายนี้
หูยสวยว่ะ
อ่ะโอเค ดูมุมกล้องรีวิวห่างๆเออเนี่ยเห็นนะเอออย่างนั้นแหละอ่ะไม่ต้องนั่งเออยกมา
สวย ใหม่มาก เอางั้นเลยเหรอ
ยกมางั้นแหละเออ
เมื่อยนะคะ เดี๋ยวน้องจิตดีเมื่อย
อ่ะ ทีนี้เจ้าอ่ะ
อุ้ยสวย สีสวยอะสด
อ่ะตัวเองถอยไปอีกหน่อยถอยอีกหน่อยจะมันเออดูมุมกล้องเห็นปะหรือตาไม่ค่อยดีเออนี่ก็สวยนะ
อะถอย
เป็นแขนกุดมีเนาะกระเป๋าข้างหน้า เป็นเดสยีนเหรอเนาะ
เดทค่ะ
สไตล์เดสเนาะเดสก็ยาวๆคุมเอ้าเข้าแต่งตัวเข้ากับชุดเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
เดสยีนนะฮะ
อุ้ยสวย
แล้วมียี่ห้อนี่ป้ายห้อยอยู่
อุ้ยใหม่มากเลยอ่ะ
อ่ะรีวิวกันไป เนี่ยสไตล์ rocker สาว นี่นะฮะอ่ะ อ่ะจีดีโชว์ไปเลยเออ
ใหม่
ยกโชว์เลยเอออย่างนั้นแหละเดี๋ยวดูมุมกล้องให้นิดนึงเออ
สวย
ได้ได้เอออย่างนั้นแหละเออได้หน้าหลังอ่ะโอเค
อุ้ยสวยอ่ะพี่นัท
ยกมา
ว้าว ชุดนี้
อืมได้ได้
สาวไซส์บิ๊ก
อืมน่ารักนะ มีกระเป๋านะฮะมีจีบหลังเลยเนาะเนี่ย
น่ารักน่ารักก็มีกิ๊บเก๋
อ่าอ่าอ่ามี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 อ่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ คล้ายๆนี่เหรอ แขนจ้ำเขาเรียกอะไร
อุ้ยยืด
เสื้อยืดเหรอ
ใหม่มากเลยอ่ะ
ยีนยืดเนาะ ซิปข้างหน้า สวยงามตาทองเรื่อง
ว้าว
ในลายลูกไม้
ใหม่มากเลยอ่ะ
คอยืดลายลูกไม้นะจ๊ะ
สวยสวยสวยมาก สีสดทุกตัว
อืมโอเค อ๋อสีมันสดเนาะ
สดมาก
ไม่ช้ำเลยเนาะ
ไม่
อืมงานสีสด
ป้ายห้อยทุกตัว
เนาะอืมมาแล้วนี่สีเข้ม
เลิศ เลิศมากค่ะ
อืมนี่ก็สีเข้ม เข้มเนาะนี่เนาะ
สวย
อืมได้ได้ได้
ลองสักชุดไหมคะ
เนี่ยเนื้องานเนี่ย ใส่ใส่โอ้โหนี่ก็สวยเลยเนี่ย
ลองใส่สักชุดไหมคะ
จับตัวอ้าว ใส่อีกแล้วเหรอ
กะอกกะอกค่ะกะอก
สาม อ่ะ นี่ เอ็กซ์ แอล จ้า
กะอกค่ะ
เลิศตัวนี้เลิศ อ่ะหืมอันนี้สาวล็อกเกอร์สาวพาวสเดย์
อุ้ยสวย
อืม โอ้โห ได้นะเออ แน่นอนจริงอ่ะ โชว์นิดนึง อ่ะโอ้โห
สวย
อันนี้แนวแนวยีนๆบ้างนะครับมาดูอ่ะ ยกมายกมาเล่นเครื่องกันนี้หน่อยช้าไปเออ จบ
อ่ะพลาด
นี่แหละเออใส่
สวย
ใส่เล็กใส่ใหญ่มีหมดนะครับผม เออผ้าผิวๆไปห้อยหมด
ป้ายห้อยอ่ะทุกตัว
โอ้โหลายนี่ฮะเข้มสีเข้มเข้มทุกตัวนะฮะ
เสียงน้องเปิดไมค์ไหม
เปิดเปิดเปิด
กลัวไม่ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
สวยค่ะสวย โอ้สวย
อืมได้ได้ได้ อย่างแจ่มนะฮะอาจิตดีรีวิวแล้วโอ้ดีลายลายปักก็มาปักใบไม้ลายกัญชาเนี่ยอย่างเท่เลยอ๋อ เลิศอ่ารีวิวตัวอื่นไปจ้า
เปิดรับเทศกาล
เยอะเสื้อเสื้อ อืมนะ เปิดไปอ่านี่ของผู้หญิงก็มีอภางไปจิตดีจ๋า
สวยค่ะสวยน่ารัก
อืม เนี่ยสไตล์ไหนคอกระเช้าเหรอในอะไรตัวเองใส่นะเออ
คอกระเช้า
เอาไป
คอกระเช้า
ลายไหนต่อ
อุ้ยได้
ได้เลยส่งได้จ้า
ได้ค่ะ
สีเข้มมากตัวนี้
เราใส่เป็นเพื่อนกัน
อืมเลิศเนี่ย ตัวนี้ต่ออ่ะ ไปสีอะไรสีดำสนิทตัวนี้สีดำ
สีดำสีเข้มสีสดสีสวย
สีอันนี้เขาเรียกอะไรวะ midnight midnight สีน้ำเงินสี midnight ฮะ นี่หมดฮะเป็นยีนแบบผ้าบางๆนะฮะไม่ได้ยีนผ้าแบบหนาใส่ผิวๆนะฮะเหมือนนี่นะฮะแม่ค้าใส่นี่ฮะ นี่ กับล็อกเกอร์สาวก็มีฮะใส่เข็มขัดได้อะ
สวย
แนวเชิ้ตโอ้โหเดทยีนฮะ
ผ้าใหม่
เนาะโอ้โหนี่ผ่านนี่ผ่านไม่ไม่ไม่อันนี้สายเดี่ยวสายเดี่ยวออกแนวลาตีเนี่ยเนี้ย
ผ่าน
นี่จ้า มา
สวย
เออ แจ๋วแจ๋วอันนี้แจ๋วแจ๋ว อืม
โอ้ใหม่มากพี่นาฏ สวยอ่ะ
อืม เลิศอันนี้ดู
ไปห้อยกับ
เฮ้ยนี่สวยเนี่ย
ป้ายห้อยทุกตัวเลยอ่ะ
นี่สวยผ้าดีเนี่ยไปหอยโอ้ย
ผ้าใหม่ อุ้ยถอดตัวนั้นใส่ตัวนี้เลยค่ะ
เลิศจานเลิศ
ถอดตัวนั้นออกค่ะใส่ตัวนี้ค่ะ
ได้จ้า อ่ะรีวิวไปก่อนจ้า
ถอดค่ะถอดตัวนี้อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ น่ารักค่ะน่ารัก
ใส่ไปจ้าใส่ไป
ใส่ตัวนี้ค่ะใส่ตัวนี้
ตัวนี้จ้าโอเคจ้าเลิศ
จ้าจ้า
อ่ะรีวิวไปกับพูดไปเรื่อยสิจ้า
สวยค่ะสวยผ้าใหม่สีสด
เออเป็นไงบ้างเนื้อผ้าเป็นไงบ้าง
เอาเร็วๆค่ะใส่เร็วๆอย่าใส่ซักค่ะ
อืม อ่าไปเลยใส่ไปเลยจ้าไม่ต้องรอจ้า
อุ้ยตัวนี้สวย
ขายของก่อนโหแต่ใส่
อุ้ย
เสื้อยีนนะจ๊ะหล่อนเสื้อเดสจ้าไม่ใช่มาห้อม
มาห้อมค่ะมาห้อม
ไม่ใช่คนละอย่างกันแล้ว กูทำไม่ได้ <laughs> โหดูหุ่นด้วยกับหุ่นหมีดูดิผ้าเขาเสียหมดป่ะ
เขาเรียกผู้ชายหุ่นหมี
อืม
อุ้ยใหม่เยี่ยมเลยอะ
เฮ้ยอันนี้สวยเนาะอันนี้ขาวๆยีนแบบ
ออกขาวๆฟอก
ยีนฟอกขาวๆเนาะ
สวย
เดี๋ยวออกในฟ้าดีกว่าฟ้าคราม
จะหาชุดหน่อย
อืมอันนี้ใส่เดี่ยวโอ้โห นี่นะไม่ต้องใส่ยกทรงกันเนาะนี่เนาะว้าว
ว้าย
เลิศ อ่ะ ใส่มาเปล่าเนี่ย
ใส่ค่ะไม่ใส่เดี๋ยวผัวเตะ
อ๋อ อ่ะ นี่จ้าโนบราจ้ะเหมาะกับโนบราจ้ะ
นี่ใส่ได้ไหม
อืม
เลิศอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยเลิศกิ๊บเก๋ยูเรกา
น่ารักมาก
ใบไม้จ้ะ มาเอามาจ้ะเยอะจัดจ้ะโอ้ยเยอะจัดจ้ะ
อุ้ย เลิศเลิศเลิศ สวยสวยสวย
เดี๋ยวจะรีวิวไปเรื่อยจ้ะ
สวยนู้ตัว
พยายามจะใส่เขาเหลือเกินอันนี้สวยนะ
อุ้ยป้ายห้อยเลิศอะตัวนี้เลิศมาก
ไล่ไล่นี้มาติดเพชรติดเพชร
สวย
รูปแมวทาสแมว
ได้นะใส่ได้นะ
นี่สวยนี่สวย
อุ้ยสวยอะ
อืมอ่ะรีวิวเร็วโอ้ยนี่เพิ่งผ่านไป
ผ้าใหม่ป้ายห้อยด้วย
อ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
รับประกัน
อืม
สวยใหม่ทุกตัวเลยอ่ะ
ใช่จ้ะอ่ะโอ้นี่ก็สวยรีวิวหาไปดูมุมกล้องด้วยเออนั่นแหละดูหัวตัวเองแสงมันเยอะ
อุ้ย
อืมนั่นแหละสวยถ่ายลุกมาเออ ชุดไหนก็ใส่ไม่ได้ โอ้สวยก็หล่นอีก พอละเหนื่อยจัดประหลาดบอก อ่ะ
สวย
ลุยต่อจ้ะลุยต่อ
ชุดนี้ใส่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
สวย
เกียดใส่แล้วเหนื่อย นี่สวยสวมไล่ลูกไม้มาฮะ
สวย อุ้ยผ้าใหม่มาก
อ่ะโอ้โห งามจ้ะ
เลิศค่ะ
เออมีแบรนด์ด้วยเนี่ยดูดิ เนี่ย
อันนี้แนวเท่ๆแนวเท่ๆใช่
อืม นี่เหรอล็อกเกอร์สาวอ่ะ อืม ใช่ใช่
นี่ก็ใช่อุ้ย
นี่แนวล็อกเกอร์สาวโอ้โหนี่อีกแล้ว
อุ้ยสวยอะใหม่มากเลย
เออพอก็ <laughs> เขียดใส่ ดู
เดี๋ยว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 ใส่แอบหนีผัวไปเที่ยวคืนนี้ดีกว่า
อ้าวอันนี้เท่เราใส่ยะหล่อน
อ่าใส่ได้
นึกว่าหมุนหนุ่มบาวสาวปานอันนี้เออพอได้พอได้ติดพุงหนีแหละ ไม่ตามาเออเดี๋ยวคนละเพลงเลยเออ พอได้เออ เออเออ
เอาใส่เข้าไป
สวัสดีครับพี่น้องเฮ้ยอันนั้นมันคาราบาวหนุ่มบาวสาวปานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่ใส่แล้วรีวิวก่อน
สวัสดีครับ ขายของขายของ
ขายขายก่อนฮ่า
วันเมื่อวานเป็นสิบดีวันนี้เป็นหนุ่มบาวสาวปานแล้ว
อ่า
เออโอ้นี่โอ้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อดีเนี่ยสปิริต
อุ้ยสวยอ่ะ
เมื่อก่อนยี่ห้อนี้ฮิตด้วยนะเก้าสิบ
อุ้ยสวยว่ะ เนี่ยเนี่ยพี่นาสวย
แต่ให้ใส่อีกแล้วเหรอ
ใส่เข้าไป
อืมอ่ะ
ได้
เกาะอกค่ะเกาะอก
กอเอิก
เออ
อ๋อเลิศ กอเอิกนะจ๊ะกอเอิก
เกาะอกค่ะ
ฮะ
อุ้ยดำก็ใหม่อีกเลย
อืม
แก๊ป
อ่าโอเคแก๊ปไปห้อยเลยเนาะ
พี่ถือให้มันได้ไหม
ก็มีอยู่นะเนี่ยสวย
สวย ใส่เอง
ๆงามเนาะ
นะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม มา ถ่ายเข้าไป
ใหม่
เออว่ะ
ใหม่กิ๊บ
อันนี้เดทแน่นอนนะ เออของโอ้ เนียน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  อืมมาให้ดูเห็นเนื้อผ้า อืม
ลายน่ารักอ่ะ
เนี่ย เนื้อผ้าดีนั้นเนี่ยใหม่เนี่ย นะฮะ
ก็อกน่ารัก
ไหนโอ้โหเอาอีกแล้ว
ยัดค่ะ
ก็เอิกก็เอิก
ก็เอิกหน่อยค่ะ
อืมดัดไม่ค่อยได้หุ่นเขาเท่นะเนี่ย
โอ้ย
ทรงเท่ๆสวยๆเยอะเนี่ย
สวยมากเลย
ใส่หน้าหนาวนะออกคงออกแคมป์ปีใหม่โอ้เท่ไปถ่ายรูปลงโซเชียล อืม
สวยค่ะ
ไอจีเฟซบุ๊กเช็คอินนะไปใส่กับผัวนะ
พี่นะ
โนบาซะหน่อยเนี่ยอ้าว
โอ้ยตัวนี้ได้
เนี่ยกระดุมกระดุมนี่ก็แกะออกให้หมดเนี่ยเวลาโชว์อ้าว
เอ้า
อืมสุดยอดสุดยอด
อุ้ยตัวนี้ใช่เลยอ่ะ
พี่พี่
อืม
เอฟซีค่ะ
เออนะ
ผ้านิ่ม
สวยนี่ใส่ได้
ได้
อ่ะรีวิวตัวนี้อีกไปห้อยเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห
อันนี้ออกแนวเสื้อโค้ท แต่มันเป็นผ้านิ่มน่าใส่อ่ะ
อืม สวยนะสวยสวย
ผ้าใหม่
ถอดตัวนี้จากรายการสดเลยถอด
ไม่ได้ค่ะ
ใส่ใหม่เลย โอ้โห
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
ถอดเลย
อุ้ยผ้าใหม่มากเลยอ่ะ
อืมเลิศหรูจ้า
หรูหรา
หรูหรา
ใส่ไอ้นั่น
หมาเห่าจ้ะเนี่ยสีเข้มเลยนะฮะ ทรงดีฮะเนี่ยมีมัดจำข้างหลังด้วย
เนี่ย น่ารัก
อืม หมาเห่าหมาเห่า
โอ้โอ้
อืม
มาค่ะมาค่ะผ้าใหม่ไม่ผิดหวัง
นะฮะลายดอกลายดอก
อุ้ยตัวนี้สวยพี่นาฏผ้านิ่มมากเลยอ่ะ
หืม นี่เหรอ
แล้วได้ใหม่ทุกตัวเลยอู้สวย
เออว่ะยังไม่เห็นตำหนิเลย
นี่นี่นี่เนี่ยไม่มีตำหนิ
เฮ้ยนี่เหมือนชุดราตรีด้วยเนี่ยเนี่ยกึ่งราตรีเนี่ย เนี่ยเป็นงานแต่งงานบวชโกมผลไฟงานกลป้อยซอยขนแปด
อันนี้จะเป็น
<laughs> จริง นะ มา
คุณตามมารับไม่ได้ก็
เออ
พี่ ซื้อให้หน่อยให้เขาหน่อย
มา
สวยน่ารักอ่ะ
ได้หมดเลยเนี่ย
งานอะไรนะ
โกนผมปล่อยซอยผมแปด
เออ เออ งานบุญงานบวช เดี๋ยวลืมไปแล้วเดี๋ยวมุกไม่ออกพอแล้วลืม
ว่าสิบอกละลืมเลย
เออพอจริงจังก็ลืมมันต้องออกมาเอง
อุ้ย อุ้ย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 ตัวนี้น่ารัก
อืม
อุ้ย
อุ้ยสวย
น่ารัก
สวยจ้า
ป้ายห้อยด้วย
อืม อันนี้ได้แน่ๆ
อุ้ยตายแล้วเธอ
อันนี้ได้แน่ๆมันหลุดอีกนะ
หลุดโลกไปเลยตัวเนี้ย
อืมได้อยู่
ใส่ L ด้วยค่ะใส่ L เด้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 
อ้าว โอ้
อุ้ยสวย
เธอรีบขายจะไม่หมดนะหล่อน
ใหม่อ่ะ
เขาก็รอดูตัวต่อไปนะหล่อน
อุ้ยดูดิ
ใส่ยากใส่เย็นว่ะ
ดูดิ ไม่มีตำหนิเลย
โอ้โหเลิศจริงเนาะ อืม
สวย
ดูตัวไหนมีอีก
สวยสวยสวย
นี่ก็
นี่อุ้ยสไตล์ฉัน
อืม สีฟ้าเออว่ะนี่มีกระโปรงเนี่ยเนี่ยสวยนะ
ผ้าใหม่ป้ายห้อย
เนี่ย อืม ใช้ได้ใช้ได้
ทันถ่ายไหมเนี่ย เอาใหม่
อื เนี่ย โอ้มีแบรนด์นะเนี่ยมียี่ห้อนะฮะนะ
อุ้ยสวยตัวเนี้ย
อ้าวอะไรนี้หลุดมาได้ไงสีชมพู งานหัวดิ
เด
มันต้องมีสักตัวหนึ่งที่เปลี่ยนอ๋อเดสโอ้ยสีชมพูสวยเนี่ย
อันนี้งานอลัง
หลุดมาตัวหนึ่งเอาป้ายห้อยโอ้ย
สวยนะเนี่ย
เออเนี่ยมีป้ายห้อยมาเนี่ย
อันนี้ก็สวยพี่
หืม ป้ายห้อยมาเลยเนาะ
สวยเนาะ
สวย ใหม่กิฟ
หืม
แต่หนูใส่ไม่ได้อะอยากใส่ยาวๆอย่างเงี้ยเตี้ยต้อมหม้อเลยอะ
ได้ก็ตัดได้หมดไปหลายไซส์เนี่ย
ไม่
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมดเนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เนี่ย
น่ารัก
ไปไปไหนเนี่ย
อืม
ผ้าใหม่
อืมใหม่นะ
ผ้าใหม่ป้ายห้อย
โซโนมาเลย
โอ้ย
รู้จักแต่โซเนก
โอ้ยดู
อ้าว
อ้าว
เลิศอ้าวไตไต
<laughs>
อืม
อุ้ย
อืมอันนี้ติดมุกด้วย ติดเท่เลยอ่ะ
ไง
โอ้ยเลิศมายืนนี่หน่อยนี่เธอมายืนนี่หน่อย
มาเป็นนางแบบหน่อยค่ะ
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านกล้องหน่อยอืม
แผ่นกล้องหน่อยค่ะแผ่นกล้อง
เลิศเอาที่สีดำโอ้ยกระดุมมุกสวยอันนี้ก็สวยดูดูนะดูนึกว่ามาเช่าพันนี้สมัยก่อนใส่ร้องเพลงล็อกเกอร์สาว
อุ้ย
ไหนเธอ อ้าว เยี่ยมเล็กก็มี
หมดแรงแล้วเหรอพี่ตั้ม
นี่ก็มีก็มีจ้า
เอี้ยมค่ะเอี้ยม
สวยเนี่ย
อืม
น่ารัก
เลิศมาก เนี่ย ได้ได้ได้ส่งได้ส่งได้
หลายตัวนะเนี่ย ผ้านิ่มดีนะ
อืม ดู เยอะเนี่ยเออเจอไหมมันไม่มีเสียเลยนะ
ไม่มีเสียแล้วผ้าสีสดมากผ้าใหม่
เนี่ยเออไปห้อยหมดเลย
อืมปลายห้อยทุกตัวเลยอ่ะ
หลายตัวหลายตัว เออมันไม่เหมือนงานเก่าเนาะมันไม่ช้ำอ่ะ
อืมไม่ ไม่ช้ำเลย
เออนี่ก็เท่ว่ะโอ้โหนี่สวยว่ะ
อุ้ยเนี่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 ย หุยสวย
อ๋อ
สวยพี่โอ้
มันต้องประดับลายดอกด้วยอย่างงี้ เนี่ย ตุ้มๆหน่อยเนาะ
อลังมากตัวเนี้ย
พี่ใครไอพี่จำ
หืม
เจ๊ข้าวน้ำนะครับ
จ้าพี่ตั้มกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ว
นี่นะฮะ นี่
นะ
ไอ้พวกผ้าบางงานกระเป๋าหน้าเจ๊มีแล้วมั้ย
ฮะ
ผ้าบางงานกระเป๋าหน้า
มีอยู่นะ
มันก็เอี่ยมมะเนี่ย
น่ารัก
เออ
ถ่าย
เยี่ยม
เนี่ย
ต้องไปดูก่อนค่ะว่าอยู่ที่ไหน
สวยสวย
หาเจอก่อนแล้วหนูบอกพี่ตั้ม
อยู่จัน
กระสอบนึงอ่ะ
จะมีเวลาหาไหมนะ
อืม เนี่ย
น่ารักอ่ะ
ถ้าทีมงานนี้มาแต่ไม่มีเวลาแล้ววันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ก็มาเนี่ย
เพราะว่างหาหน่อยเจ๊มีลูกค้าสั่งมา
อุ้ยผ้านิ่มดีเนาะ
ผ้าดีผ้าไม่แข็งไม่ผ้าไม่แข็งเลย
ไม่ไม่ผ้าไม่แข็งเลย
อืมมันผ้าแบบยีนนิ่มๆเนาะ
กลับก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
จ้า
ผ้ายีนนิ่มๆเนาะ เออไม่ใช่ยีนหนาก็ใส่สบายผ้าอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวชายหาดเที่ยวราตรีใช่ปะเดินทงเดินห้าง
ใส่ไปเสียตัวก็ได้
อยู่บ้านเออโชว์ผัว
ใส่ไปเสียตัวก็ได้
แล้วแต่ใส่เออนี่ก็เท่ว่ะว้าวนี่เลิศ ดูดิ อ่ะ
ใส่ไปเสียตัวก็ได้เนี่ย
อืม นี่ตัวเธอใส่ดิถอดเลยถอดเสื้อเลยข้างนอก
บ้าเหรอ
มันจะได้บุ้ม จริง เนี่ยถอดเลยถอดเลย อ่า เนี่ย
งาม
มีเยอะมีเยอะหลายแนวนะฮะ
ดีค่ะ จ้าจ้า
หลายแนวหลายแนว
สวยค่ะสวย
แตกต่างไป โอ้หลายตัวเนี่ย
อุ้ยเยอะ
โอ้นั่นเท่ว่ะ อืม
อุ้ย ไซส์ไหนเนี่ย
แฟน
อืม แต่มันแบรนด์เกือบทุกตัวนะก็แบรนด์หมดเลยเนี่ยมียี่ห้อเหมือนเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยนี่ก็มีเชือกรัดรองเท้าเอ้ยไม่ใช่สไตล์นี้
เดี๋ยวนะ
<laughs> เนี่ยเออหลายไซส์ปนกันมาเนาะ สวยสวยสวยไม่ผิดหวัง
มีเจ้าของใหม่
ถ้าใครใส่นี้ไม่ผิดหวัง
รับรองเสียตัวแน่
เออเนี่ย แล้วมันใส่สบายผ้าอย่างเงี้ยมันเหมาะกับอากาศเมืองไทยอยู่เออมันเป็นยีนที่แบบ
ผ้านิ่ม อุ้ย
ผ้าผิวผ้านิ่มอ่ะ
อุ้ย
สไตล์เธอด้วยเนี่ย
เออ
ฉันมาก
อันนี้น่ารัก
อืม
อันนี้ซื้อให้
สไตล์แม่ค้าเลยค่ะตัวเนี้ย
อืมตรงสายแล้วตรงสาย
เนี่ย ตรงสายค่ะวันนี้ตรงสายสายตรง
เออ เออ เนี่ยมีอีกเยอะนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เหลืออีก เนี่ยอ๋อนี่สุภาพก็มีคอจีน เนี่ย เยอะเยอะ
ตัว
หลายแบบหลายแนว
ไม่ได้นับ
นี่จะหมดแล้วเนี่ย นี่นะฮะดูดูกันตาม
อุ้ยน่ารัก
ตามภาพนะฮะ
งานใหม่
เอองานมันใหม่อะมันสดนะ
ผ้าใหม่
ไม่ใช่กันเนี่ยโอ้ทีนี้ก็ดีเนี่ย
สดมาก
คุมเลยเนี่ย กึ่งเอี้ยมอ่ะคุมกึ่งเอี้ยม
ใส่ตัวนี้
เนี่ยหมดแล้วตัวสุดท้ายสองตัวสุดท้าย
หมดค่ะ
เนี่ยประมาณนี้นะฮะ
ไม่มีตำหนิเลยมีแต่ผ้าไหมปลายห้อย
โอเค
นี่ตัวนี้
โอเค ยังไงก็ทักมาทาง เพจโกดังสินค้าวินเทจนะครับแหลมฉบังทักแอดมินมานะครับแอดมินเพจโอเคสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ